สวัสดีจ้าพี่น้อง พบพ้อกับสาวภูพานช่วงเช้าๆเนาะค่ะ อยู่ที่เถียงนาน้อยจ้า มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง สาวภูพานก็จะมาปลูกหมากบวบเนาะค่ะ ที่ทำค้างไว้เมื่อวานนี้ค่ะพี่น้อง ไปจ้า ไปรับชมกันจ้า ก่อนที่เฮาสิปลูกหมากบวบเนาะค่ะพี่น้อง สาวภูพานก็จะไปขดผักก่อนเนาะค่ะ พาพี่น้องชมสวนก่อนเนาะจ้า เบิ่งว่าผักมื้อนี้จะเป็นแบบใดเนาะจ้า เบิ่งหมากบวบเฮาก่อนล่ะ ยังน้อยคือเก่าเนาะ ยังบ่ใหญ่ปานใดจ้า เป็นหมากน้อยๆนี่ค่ะพี่น้อง แต่หมากบวบนี่ใหญ่ไวเด้อสาวภูพานว่าพี่น้อง เห็นแบบหน่วยน้อยๆจั่งซี้เนาะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ใหญ่ขึ้นแบบนี้ มื้อวานนี้พาพี่น้องเบิ่งกะยังบ่ใหญ่ปานใดเนาะ มื้อนี้มากะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ผักชีเฮากะเต็มแปลงอะยะเลยค่ะพี่น้องเบิ่งนะ ถี่คักหลาย สองแปลง ผักหอมนี่ ออกแบบพอดีเลยจ้าพี่น้อง เนี่ยกำลังออกเนาะค่ะ ยังบ่ออกก็มีเนาะ สาวภูพานก็ว่าสาวภูพานหว่านถี่อยู่เด้ค่ะผักหอม แต่ว่าเวลาออกมานี่ค่ะ ก็จะประมาณที่เห็นเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่อีกแปลงหนึ่ง กำลังออก กำลังออกค่ะ งามคักค่ะพี่น้องนี่ เริ่มออกละ ขึ้นฉ่ายเฮาก็ยังเขียวงามเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งอะ เขียวงาม แต่ว่ายังบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ ผักหอมนี่ก็เริ่มที่จะใหญ่ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เนี่ย ออกแบบพ้นดินขึ้นมาเนาะ กะเพราเฮาก็สูงสูงเลยค่ะพี่น้อง กะเพราม่วง หรือว่ากะเพราแหล่บ้านสาวภูพานเอิ้นค่ะ แล้วก็กะเพราเขียวค่ะพี่น้อง หรือว่ากะเพราขาวเนาะ นี่จ้า ผักบุ้งเฮาพี่น้องเบิ่ง เริ่มออกแล้ว ใกล้สิเต็มแปลงแล้วจ้า นี่ ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ผักชีใบเลื่อยเฮากะอะยะค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งผักกาดบัดนี้ นี่ผักกาดเฮาก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็แฮ่งสิงามเต็มแปลงอะยะคือเก่าหั่นล่ะ หลกกินไปตั้งแต่ยังน้อยพู้นล่ะ สาวภูพานว่ามันหลายปานนี้เนาะ <laughs> ที่เต็มแปลงเลยจ้ะ เนี่ย แปลงนี้ก็งามคือกันค่ะ พี่น้องเบิ่งนะ งามหลายจ้า แปลงนี้ยังไม่ออกเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้มื้อออกค่ะ แปลงนี้ แล้วก็แปลงนี้ก็เต็มแปลงค่ะ เห็ดก็ออกค่ะ <laughs> นี่ เห็ดก็ออกค่ะพี่น้อง อยู่ในสวนสาวภูพานเนาะ มีซุอย่าง บักพริกก็เก็บไปเมื่อวานค่ะ หลอนเบิดแล้วค่ะ แล้วก็มะเขือค่ะพี่น้อง มะเขือสาวภูพานก็เก็บไปเมื่อวานเนาะ กำลังออกดอกใหม่ค่ะพี่น้อง มะเขือเทศก็เก็บไปเมื่อวาน เห็นแต่ใบเขียวๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวรดน้ำกันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เช้านี้ค่ะ หดผักเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ชุ่มฉ่ำมากเลยจ้า บัดทีนี้สาวภูพานก็จะไปลงมือเนาะค่ะ เอาปุ๋ยคอกรองพื้นก่อนเนาะค่ะ ก่อนที่จะเอาเม็ดบักบวบลงดินค่ะพี่น้อง ด่างก็มา มานอนเฝ้าค่ะ <laughs> เฮ้ย มีความสุขคักเนี่ย หลับแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ด่างเอ้ย อุ้ย นะ ตานะพยายามขนาดเลยพี่น้อง <laughs> พยายามที่จะลืมตาขึ้น <laughs> มา เดี๋ยวสาวภูพานจะจัดการเนาะค่ะพี่น้อง เอาปุ๋ยคอกลงก่อนค่ะ ฝั่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง สาวภูพานกะรองพื้นเสร็จแล้วค่ะ จะเหลือฝั่งนี้เนาะค่ะที่ยังไม่เสร็จเนาะ สาวภูพานก็จะฟ้าวเฮ็ดให้เสร็จเนาะค่ะ แล้วก็จะลงเม็ดเลยจ้ะพี่น้อง สรุปจ้าพี่น้อง ฝั่งนี้เนาะค่ะ ได้เป็นบวบเหลี่ยมสุดแปลงค่ะพี่น้อง แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ได้เป็นหมากถั่วเนาะค่ะพี่น้อง ถั่วฝักยาวเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะค่ะ ว่าสิเป็นแบบใดเนาะ ตอนที่ใหญ่ค่ะ สิได้แบบเป็นค้างหมากบวบ <laughs> แล้วก็ค้างบักถั่วนำเนาะค่ะพี่น้อง สาวภูพานก็เพิ่งเคยปลูกแบบนี้ค่ะ ปกติก็ปลูกแต่เป็นค้างอย่างนี้เนาะค่ะ หมากบวบกับหมากบวบเลยเนาะ หมากถั่วกับหมากถั่วเลยเนาะค่ะพี่น้อง แต่ข้างนี้ผสมผสานเนาะค่ะพี่น้อง มีทั้งหมากบวบแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ เดี๋ยวเรารดน้ำกันก่อนค่ะพี่น้อง รดน้ำเสร็จสาวภูพานก็จะทำกับข้าวค่ะพี่น้อง เพราะว่าเที่ยงแล้วจ้า หดเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็หดแล้วคือกันเนาะค่ะ เนี่ย ชุ่มฉ่ำมากเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ สองมื้อเนาะค่ะ เบิ่งเนี่ย เริ่มออกแล้วพี่น้องเบิ่งนะ เต็มแปลงอะยะแล้ว <laughs> หว่านถี่ขนาด สาวภูพานก็ได้จ้ะพี่น้อง ย่านบ่ออกเนาะ หว่านเผื่อ <laughs> เต็มแปลงไว้เลยจ้ะ เนี่ยกำลังออกเม็ดน้อยๆค่ะ ผักกาดสอยเนาะค่ะ แล้วก็ผักกาดดอกค่ะพี่น้อง สองแปลงที่สาวภูพานลง แล้วก็ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งก็สองแปลงค่ะพี่น้อง แต่ว่าผักบุ้งยังบ่ออกเนาะ ออกแต่ผักกาดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวภูพานไปยามเบิ่งไซก่อน คุณอั๋นเพิ่นใส่ไว้เมื่อวานเนาะค่ะ ไปเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง เผื่อหมานปลาเนาะ เผื่อหมานปลาได้มาใส่แกงหน่อไม้ <laughs> ขอไว้ถ่า พุ้น ปาด ปลาหลายหลายพี่น้อง บ่เข้าไซจ้า ปลาหลายคัก อยู่ในไซนี่มีบ่นี่ โอ้ ปลาอีหยังนี่ ปลาเข็งน้อยตัวเดียวพี่น้อง นี่เอาไว้นี่ล่ะ ใส่ไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวมายามเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้เด้น้อ เป็นจั่งใด บ่มีหยังเลยตัวนี้ มิดจีหลีค่ะพี่น้อง ปกไว้คือเก่า พุ้นน่ะ ลอยอยู่ทางใต้พุ้นน่ะ ลวดลาดลวดลาดอยู่เป็นหมู่อยู่พี่น้อง <laughs> อันนี้ดิ โอ้ย บ่มีหยังเลย แกงหน่อไม้ขี้หลอนค่ะพี่น้อง <laughs> ไปจ้ะ ไปแกงหน่อไม้กันค่ะพี่น้อง กินเที่ยง มื้อนี้สาวภูพานก็อยู่ผู้เดียวเนาะ คุณอั๋นบ่ได้มาจ้ะ คุณอั๋นเฮ็ดเวียกอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ ขึ้นภูเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นเด้ช่วงนี้ หน่อไม้สาวภูพานก็กำลังต้มเนาะค่ะพี่น้อง หม้อกำลังฮ้อนเนาะค่ะ แล้วก็นี่ มันแก้วเนาะค่ะ มันเหลือง สาวภูพานก็เอามานึ่งนำจ้า หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวเนี่ย มาอยู่เป็นเพื่อนสาวภูพานวันนี้จ้ะพี่น้อง นอนเฝ้า <laughs> อยู่เถียงนาน้อย สุกได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง จืดแล้วเนาะ หน่อไม้ก็ได้ แต่สาวภูพานจะลงมือแกงแล้วจ้า เอาเบิ่งอันนี้ก่อน โอ้ มันสาวภูพานก็น่าจะสุกแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันแก้ว เครื่องที่สาวภูพานจะใส่เนาะค่ะพี่น้อง มีเห็ดหูหนู ใบแมงลัก ผักหอมแย้เนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าผักสะแงะสาวภูพานนั่นเองจ้า อันนี้ก็จะเป็นข้าวเบือกับหมากพริกเนาะ แล้วก็นี่จ้าพี่น้อง น้ำยานางเนาะค่ะพี่น้อง คั้นเองกับมือค่ะ <laughs> เขียวแบบมากๆ ค่ะพี่น้อง สิได้แซ่บเนาะ ไป ตำกันเลยจ้าบัดนี้ นี่พี่น้อง สาวภูพานก็ใส่น้ำยานางแล้วก็หมากพริกข้าวเบือเรียบร้อยแล้วจ้า รอน้ำเดือดแล้วก็ค่อยปรุงรสจ้ะพี่น้อง คุณอั๋น แล้วเวียกแล้วบ่อ้าย
จ้า
ป้าดติโถ
มีของมาฝากสาวภูพาน นี่
<laughs> เอามาหยังอ้าย
เอามาเฮ็ดปลาแดก
บ่
บ่เล่น เอามาทำกับดัก กับดักปลาให้ปลามันลงอะนะ
โอ้
แต่บ่รู้ว่ามันสินั่นบ่ เพราะฮูปากมันน้อยนะ จะได้ฮูปากใหญ่ๆ มันสิแบบตกลงไปคือคุณแม่นเฮ็ดน่ะนะ
โอ้ คล้ายๆ โต่ง
แม่นครับ
จะเอาให้
จะไปยามเบิ่งหรือยังอะนะ
มื้อเช้านี่บ่ได้
บ่ได้บ่
แม่นจ้ะอ้าย
ไป
บ่ได้จักโตเลย ข้อยกำลังสิแกงหน่อไม้กิน
บ่ โอเค แซ่บๆ เด้อ
เจ้ากินข้าวมาหรือยัง
ยังจ้า เอาปลามันก็หลายอยู่
ปลาหลายหลายอ้าย แต่ว่ามันบ่เข้าแหม บ่เข้าไส้เจ้าแหม ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน เป็นหยังมันคือบ่เข้า
ปลาเต็มเลยเนาะ
หลายหลายปลานะอ้าย
แม่ค่อยบอกว่าอยู่หม่องนั้นมันสิเป็นอันนั้น เฮาสิขุดอยู่นี่ได้บ่ หรือว่าสิไปขุดอยู่พุ้น
เอาแล้วแต่เจ้าเลยแล้ว เจ้าสิขุดอยู่ไส
เดี๋ยวข้อยย่างไปเบิ่งพุ้นก่อนเด้อ
จ้า แล้วเอิ้นข้อยเด้อ ข้อยจะไปเฮ็ดแกงหน่อไม้ถ่าเด้อ หม้อเดือดแล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็ปรุงรสเลยจ้า ผงนัวใส่เข้าไป น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาจ้ะ เห็ดหูหนูเฮาใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง บางพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง บางพื้นที่ก็เอิ้นเห็ดหูตันก็มีจ้ะ แต่บ้านสาวภูพานเอิ้นว่าเห็ดหูหนูจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักลงไปจ้า หอมคักขนาดจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้สาวภูพานก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง พร้อมรับประทานแล้วจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวอยู่เถียงนาน้อยนำกันจ้า
มาครับผม ตอนแรกว่าจะไปขุดดิน สาวภูพานเอิ้นมากินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวแล้วจะไปขุดดินซ่อยกันเนาะ
จ้า
หอมๆ เนาะ
แม่นจ้ะ แกงหน่อไม้ขี้ร่อน
แซ่บแซ่บ แซ่บเฉยครับ
ตอนแรกกะว่าสิมายามปลาเจ้าล่ะ มาใส่แกงหน่อไม้อ้าย
บ่ได้บ่
แม่นจ้ะ
ที่ได้ตัวหนึ่งเมื่อวานก็เอาเมือให้แม่ครับ แม่เพิ่นก็กินเรียบร้อย <laughs> บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิไปเอาเบ็ดกับคุณแมนมาลองใส่เบิ่งเนาะ ได้แน่นอน เพราะว่าเห็นปลาใหญ่อยู่เด้ แบบมันลอยตรงเนี้ยเนาะ
หลายๆ เฮาเกือไว้เนาะ
ผักบวบหมดแล้วติสาวภูพาน
ยังบ่เบิดจ้ะอ้าย แต่มันใหญ่บ่ทัน
อ๋อ
เฒ่า มันเฒ่าคักแล้ว แล้วก็ยังน้อยๆ จ้ะ
เดี๋ยวถ่ายจักหน่อยกับหมากบวบเหลี่ยมออกแล้ว
ข้อยมีเรื่องจะบอกเจ้า
ว่า
หมากบวบเหลี่ยมได้แถวเดียวเด้อ้าย
ซองหนึ่งนะบ่
สอง
เอ้า ก็ได้หน่อยได้ซะ
อีกฝั่งหนึ่งข้อยปลูกบักถั่ว
เอ้า เคยได้นะซะ
ถั่วฝักยาว บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้ อยาก
มันเคยหน่อยแท้
บ่แน่ใจคือกัน ซองหนึ่งมันมีแค่ประมาณ 15 เม็ด
เอาจะปลูกหลุมมันจักเม็ด
ปลูกหลุมละเม็ด ปลูกใกล้ๆ กันเลย แบบนี้
ฝั่งหนึ่งบักถั่วติ มันสิบ่นั่นกันสิบ่
<laughs> ข้อยอยากฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดไง ก็เลยลองปลูกเบิ่ง แต่มันก็ห่างกันอยู่หั้นนะ ขึ้นเครือไปก็สิเป็นหมากบวบบวกหมากถั่วข้อยว่า อีหลีอ้าย หมากถั่วกับหมากถั่วแหล่เด้ แต่มันเป็นพันธุ์เนื้อ
หมากอึจะปลูกตอนนั้นจะปลูกจักเม็ดก่อน ที่ปลูกอยู่นั่นนะ
สามอันหลุม ห้าหลุมมันออกสามหลุม
หลุมมันจักเม็ด
หลุมละ 3 เม็ด กินข้าวเสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้อง คุณอั๋นเพิ่นกะกำลังเนาะค่ะ สิขุดเอาไหใส่ปลาว่าซั่นพี่น้อง สาวภูพานก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะจ้ะ ได้บ่อ้าย สิได้บ่
ได้จ้า
ปะติโท ฮูใหญ่แท้เนาะ ปากไหผัดน้อยๆ เนาะอ้ายเนาะ
แม่นจ้า ได้อยู่ ฮูลงเอา
<laughs> ข่อยหัวเจ้าก็เด้ออ้ายเด้อ
หัวหยัง
ข่อยก็บ่เคยเห็นนั่นน่ะ สมัยแต่เก่าพุ้นบ่เนาะ
แม่นจ้า
แต่อีโพอีเบะพุ้นแหมอ้าย
แม่น นี่แต่ไหผี
บ่ ขุดให้มันอันนี้ลง หมานขนาดแล้วบัดนี้เนาะอ้ายเนาะ
หมาน หมาน หมาน
งูลอยเข้า <laughs> ขุดลงไปอีกอ้าย ขุดลงไปอีก
โอ้โห โอ้ ไอ้ขี้ตมในแถวบ้านนี่
เล่นผู้เดียวก็พอแล้ว บ่ต้องชวนข่อยไปเล่นนำดอกอ้ายเอ้ย กับดักปลาเพิ่นพี่น้อง สิหมานบ่ โอเคจ้า บัดนี้ พอดีเป๊ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยนึง
อีกหน้อยนึงบ่อ้าย
แม่นจ้า
เจ้าอย่าขุดแฮงเลยได้ มันฟงใส่เจ้าเด้ เข้าก็ออกงวงงามเนาะอ้ายเนาะ เต็มงวง เต็มงวงเลยเนาะ
กำลังก้มเลยน่ะ สาวภูพาน
จักหน่อยก็สิได้เกี่ยวแล้ว
เดือนหน้าสิได้เกี่ยวเลยนะ
เดือนหน้าบ่ ฮอดอยู่บ่เดือนหน้า เดือนหน้านี่แล้วเนาะอ้าย
แม่น เดือนหน้าเดือนฮื้อนี่นะ ดูเฮ้ย
พอดีแม่นบ่
พอดี อีกนิดนึงก็ได้
ไหผี
ไผสิกล้าจกล่ะบัดนี้สาวภูพาน
โอ้ย ข่อยบ่จกเด้อ อย่างแท้ก็ต้องหาไฟมาล่ะอ้าย เหลียวลงไปบ่ได้เห็นหยังเด้นี่นะ
แม่นจ้ะ
มืดอึคืออยู่เด้ จกพันงูตอดเฮ็ดจั่งใด บ่คุ้มอีกละอ้าย เอาถมอ้ายถม
ขุดอีกนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวสิเอ็ดปากก็จะใหญ่นะ
อ๋อ บ่อ้าย เอาขุดซะนะ ก็ขุดง่ายอยู่เด้ล่ะเนาะ
มันก็บ่ง่ายแล้ว มันขี้ตม
<laughs> บ่แม่นงูเยียนบ่อ้ายนั่น เรียบร้อยบ่อ้าย
แม่นจ้ะ
แป้งพัดหน้าอย่างดีเด้อนะอ้าย <laughs> ปลาเจ้ามันสิไหลให้เจ้าอยู่ติ
นั่นน่ะเบอร์
มันคืออยากสูงอยู่เด้ข่อยว่า พุ้น ว่าได้ยินเสียงดองพอทดอยู่พุ้นน่ะอ้าย อยู่แต่กลางพุ้นน่ะ
อยากไกลอยู่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ มันสิกระโดดเข้าเลยบ่ <laughs> ข่อยคิดภาพบ่ออก เรียบร้อยแล้วบ่อ้าย
แม่นจ้า เดี๋ยวเอาไม้มาปักกั้นก่อนจักหน่อย บ่ให้มันจะเลยออกข้างอะนะ
บ่อ้าย
ให้มันฮู้นี่ชาวบ้าน ปลามันก็จะรุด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 ตุ่ม
แม่นติ ดูดดูดดูดมาหันมันก็ขึ้น <laughs> ข่อยหัวเด้อ จักหลาฮอดมื้ออื่นมาเนาะอ้าย ปลาเต็มอยู่เพิ่นว่า
แม่น
บ่เอาน้ำใส่บ่อ้าย เพื่อมันสิตายหั้นนะ
ใส่แล้ว
บ่ อยู่ในไหนั่นน่ะ
แม่นจ้า
โอ้ ได้การเนาะพี่น้องมึงเนี่ย อย่าให้อีแม่มาย่างเด้ออ้ายเด้อ สลบลงนี่เถอะ
นี่แหละ เดี๋ยวเอาไม้มากั้นตรงนี้ไง
อ๋อ
ปลามันก็ปึ้ง แต่มันต้องผ่านรูเนี่ยนะ นอกจากปลาตัวใหญ่มันเลยไปเลย เนาะ
<laughs>
เนาะ สาวพันธุ์เนาะ
ข่อยก็ว่าจั่งซั่นละอ้ายเดี๋ยวนี้ แต่ส่วนมากมันก็สิมีแต่ปลาน้อยนั่นล่ะอยู่นาเนาะ บ่มีดอกตัวใหญ่ๆ เฮา แขนเฮาแขนนี่ก็สิบ่มีดอกอ้าย
เดี๋ยวอันนี้ออกอีก เดี๋ยวมันตัวใหญ่
<laughs> หัวก็ได้ ย่านมันตัวใหญ่พะนะพี่น้อง คุณอันรอบคอบขนาดเลย เฮ็ดปากกว้างๆ กว่านั้นเนี่ยอ้าย
มันทำได้สำนี
บ่ <laughs> เอา รอยามมื้ออื่นเนาะอ้ายเนาะ
แม่นจ้า ได้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์จ้า
ปาติโท มั่นใจคักอีหลีพี่น้องเอ้ย พี่น้อง คลิปนี้สาวภูพานก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเด้อจ้า เอาบรรยากาศวิวนาข้าวมาฝากพี่น้องคือเก่าจ้า บ๊ายบายค่ะพี่น้อง